สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะนะครับ ช่องนะ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรานะครับได้สั่งซื้อนะครับราเมงต้มยำราเมงหมูทงคัตสึนะครับ ก็สั่งมา3กล่องนะครับให้น้องนะครับโอ้โหคุณแม่ออกเงินนะครับ <laughs> ก็วันนี้มาดูกันว่าสั่งแก๊ปครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองมาดูครับสำหรับต้มยำราเมงหมูทงคัตสึนะครับ คัตสึนะครับมาดูกันดีกว่านะครับทุกคนนี่ครับซึ่งก็น่ากินมากเลยนะ มาดูกันก็จะได้3กล่องนะครับ ซึ่งตอนแรกคิดว่าใส่ถุงมานะแต่ว่าอันนี้เขาใส่กล่องมาซึ่งโอ้โหน่ากินนะครับบอกเลยว่านี่ครับเห็นไหมครับน้ำเขาก็แยกให้ด้วย ซึ่งก็ดูดีมากเลยนะลองเอาออกมาดูอุ้ยมีเส้นออกมาด้วย ก็ไม่เป็นไรครับแก๊บก็มาส่ง ซึ่งน่ากินมากครับ ได้เยอะด้วย ได้เยอะมากแม่ไม่ดูดิเต็มเลยเนาะดูดิ
เยอะ
เยอะมากดูดิครับทุกคน
แกะออกดูสิ
ก็กล้องมันก็ไม่โฟกัสนะทุกคน ซึ่งก็โฟกัสแล้วครับเห็นไหมครับซูมเอาก็ได้นี่ซูมเอาเราใช้เทคนิคในการซูมเอานะครับ ดูโอ้โหสุดจริงครับ เอาเป็นว่าเราก็ใส่ยังไงอะอย่างนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะเอาถุงรองไว้ให้เราด้วย ซึ่งไม่เป็นไรหรอก เราใส่อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ใส่แบบอย่างนี้แหละ <laughs> ใช่ไหมใส่อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้ากล้องเนี่ยก็ไม่โฟกัสนะครับโฟกัสแล้วครับ สวยงามครับผมคนดูนี้กล้องนี่โคตรน่ากินบอกเลย ส่วนต่อไปก็คือการใส่น้ำนะครับ เหงื่อออกเยอะมากครับ อากาศร้อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ ดูเหงื่อ
เอาวะใส่
ใส่เลยคุณแม่ก็ทำไข่นะ โชว์ไข่หน่อยสิ โชว์เข้ากล้อง ใส่ไข่ให้เรา นี่นี่ไงนี่กล้องมันอยู่นี่ แม่ก็เอาขึ้นเห็นไหมนี่เรียบร้อย โอเคแค่นั้นแหละ แม่เทให้หน่อย <laughs> ไม่จับกล้อง หรือแม่จะเท ไม่เทดีกว่า เราจะให้คุณแม่เทให้นะครับ โอเค โอ้โห ยังกับขนมจีบ ไม่ใช่ขนมจีบยังกับไอ้นี่
เหมือนคือขนมจีนเลยไหม
ขนมจีน
อือหือกลิ่นเหมือนขนมจีนเลยแกงส้มหรือเปล่า
เหมือนขนมจีนเลยนะครับทุกคน ต้องมือนิ่งนะครับถึงจะเห็น โอ้โห ก็บอกเลยว่าน่ากินมากครับเดี๋ยวลอง มา ชิมกันไหมทุกคน ลองมาชิมกันนะครับเดี๋ยวเอาช้อนไปก่อน อันนี้คือเมนูที่แม่ผมทำนะครับ คือเมนูลาบปลาหมึกนะครับ ซึ่งกล้องก็โฟกัสที่หน้าเราอย่างเดียวเลย อ่ะเห็นไหมโหน่ากินมากครับทุกคน โอ้ย หอมมากนี่นะชิมน้ำก่อนนะครับทุกคน น้ำนะครับบอกเลยว่าเหมือนแกงส้มเลย มันก็เหมือน อารมณ์เหมือนแกงส้มเลยนะครับราเมงแกงส้มหรือเปล่า นี่ครับอันนี้คือเนื้อไก่นะครับเราจะมาชิมกัน หมูทงคัตสึ หมูทงคัตสึ เรียกมัน ไก่เหมือนไก่ทอดนะฮะจริงรสชาติก็ เอาจริงเหมือนไก่มากเลย เหมือนไก่ทอดประมาณสัก15 บาท20 บาท ต้องบอกว่ามันก็ ใช้ได้พอใช้ได้กับราคา เท่าไหร่85 บาทหรือ75 บาทนะครับ ได้เยอะมากนะครับผมยังไงก็ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนกับคลิปสั้นๆนะไม่รู้จะถ่ายอะไรดีก็ถ่ายนี่แหละ สั่งครั้งแรกนะครับยังไงก็ ลองซื้อมากินกันดูนะครับ รสชาติก็ใช้ได้ครับแกงส้มชัดแกงส้มดีๆนี่เอง โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เชื่อ